สวัสดีครับ ทำอะไรจ๊ะเช้านี้ กินข้าว
กินข้าวอยู่
กินกับอะไรวันนี้ก่อนไปอะไรนะก่อนไปหาหมอใช่ไหม
ใช่นี่แกงพะแนง
มีแกงพะแนงด้วยนะครับ
พะแนงหมู
หมอนัดกี่โมง
10 โมง
10 โมง เดี๋ยวกินข้าวก่อนแล้วไปเจอหมอที่ คลินิกเดี๋ยวไปเจอกันนะครับผมตอนนี้กินข้าวก่อนนะครับ ไปแล้ว
ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปหาคุณหมอนะคะใกล้จะถึงคลินิกแล้วโอ้ คุณพี่ตำรวจวันนี้มีคนพามาด้วยนะคะเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงไปดูตัวเล็ก32 วีเต็มหรือว่า8 เดือนเป็นยังไงไปดูกัน เออ ถึงแล้วหาที่จอดมีพอดี นี่ไงเลยไปทำไม นี่แม่เรื่องของจอดไหม เลยไปอย่างข้างหน้ามันไม่มีของจอดดิ
จอดตรงนี้เหรอ ตรงนี้เห็นไหม
จอดตรงนี้แหละ ตรงนี้ ที่อื่นมันไม่มีที่จอดแล้ว เดี๋ยวเราไปดูการจองคิวก่อนนะคะ
เป็นอย่างมันคือสีบ่มีมันไม่อยู่ อะไรมันว่างไหมมึงหันยังไง
ถึงแล้วนะคะทุกคนโอ้โหวันนี้หลังรถเราทำไมมีแต่อะไรเต็มไปหมดเลย <laughs> อุปกรณ์หากินหาเงิน วันนี้มีคนขับมาด้วยนะคะแอร์เย็น
หนาว
หนาวเป็นผื่นเลยนี่ผื่นขึ้นแดงเลยนี่
บ่อย
เดี๋ยวเราจะไปจองคิวแล้วก็รอคุณหมอ
นี่หมออะไรบ้างหมอเฮ็ดยังไงคนยังไง
ก็นัดมา
หมอเฮ็ดยัง
น่าจะได้เจาะน้ำตาลดูค่าน้ำตาลอีกรอบสุดท้ายแล้วก็ ซาวดูตัวเล็กว่าเป็นยังไงตอนนี้8 เดือนน่าจะเริ่มกลับหัวหรืออะไรหรือยังไม่แน่ใจ เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไง
คุณเขามาแล้ววะ
กินข้าวมาแล้วเขาบอกโทรแจ้งให้กินข้าวมาเดี๋ยวจะเจาะน้ำตาล
อืม
เจาะปลายนิ้วเหมือนเดิมนั่นแหละ
อืม
น่าจะรอบเดียวมั้ง
อืม
พร้อมไหม
หาแม่ก่อน
พ่อพร้อมหรือเปล่า
มาตั้งโมงนี่
ขั้นพวง
มาตั้งโมง
คุณหมอมาถึงโมง
กี่โมง
โอ้ยปิดแอร์แน่ๆเนาะ ปิดรถเลยไม่ต้องปิดแอร์ เอาสมุดก่อนนะจ๊ะสมุดหมอเขียนอะไรให้ก็ไม่รู้ไปเลยอ่านจ้าเสืออ่านบ่ออกหรอก ลายมือหมอ ต่างกันยิ่งนัก ในนี้ไม่มีอะไร
ไปแล้วครับพามาหาหมอ
โอ้ยจะมือ
มือนั่งอันนั้นนั่งแอร์แขน
ฮะ
แขนขึ้นตุ่มป่ะนะนั่งแอร์
มันหนาวมันแพ้เนี่ยภูมิแพ้อากาศเย็นนี่ดิ
เย็น นี่บ่ นั่งถ่ายนะ หาหมอนะครับ กำลังไปจองคิว จองคิวยื่นเอกสารเรียบร้อย นัดหมอนัด9หมอนัด10 โมง เดี๋ยวรอชั่งน้ำหนักครับ วัดความดัน เป็นยังไง
ใช่
นั่งรถมา
เต็มหมดเลย
หนาวหลายตุ่มขึ้น ผื่นขึ้นเลย
ข้างนั้นก็เป็นแต่ไม่มาก
แดงหมด เย็นหลายก็บ่ได้
อยากไม่ดี ไปยื่นแล้วรอคิวก่อนนะ คนเยอะอยู่
มีเขาอีกบ่นี่
โอ้ยอิ่มแล้ว
ดิ้นไหมนี่ ดิ้นไหมนี่
ดิน <laughs> เห็นไหม
สู้สู้
ไปพบคุณหมอ
นั่งรอครับ นั่งรอไปนั่งรอไปวัดคือนั่นก่อนนะ ชั่งน้ำหนักกับวัดความดัน รอชั่งน้ำหนักกับวัดความดัน
เรามากินข้าวเสร็จกี่โมง เรากินข้าวอิ่มกี่โมง9 โมง
9 โมง
แต่พอบอก8:40
8:40ประมาณนี้แหละ
ประมาณนั้น9:50แล้วทำไมเขาไม่เจาะให้เลยวะ หาชั่วโมงหนึ่งพอดี
วันนี้จะเลือดไหม
เจาะปลายนิ้ว
จอเข็ม หนึ่ง เบื้องหยังเบื้องเบาหวาน บ่
ดูน้ำตาลครั้งที่แล้วดีแล้วดีขึ้น
น้ำตาล
น้ำตาลน้อยโอ้ย
เจาะเลือด เจาะเลือดไปตรวจ เรียบร้อยครับเจาะเลือดเรียบร้อยแล้ว
109ดีอยู่
เท่าไหร่นะ
109
109ดีใช่ไหม
แสดงว่าควบคุมได้
ควบคุมได้นะอันนี้น้ำตาลบ่
ไม่เกินไม่เกิน
ตัวน้ำตาลเป็น
ไม่เกิน
อัตราเต้นหัวใจ140 ครั้งต่อนาทีนะครับ พี่เห็นแปลกๆตรงนี้ ดูเลือดต่ำค่ะ สุดแล้วค่ะเห็นกระดูกนะแม่ครับ ส่องไปนี่ไม่ได้ คือเลยไม่มีไข่กลมๆนะ ส่อง
เขาเริ่มจับหัวแล้ว
คือฉีดหัวอยู่ด้านล่างแต่ไม่ได้อยู่กับหัวแม่เพราะว่าไม่หัวได้ แล้วที่คือมีอาจจะหมุนแล้วก้มลงเนี่ยค่ะ ทีนี้โดยส่วนใหญ่
เสร็จแล้วจ้า
เฮ้ย
ได้อะไรมาว่างวันนี้
เสร็จแล้วได้อะไร
เสร็จแล้วจะกลับบ้านไปกินข้าวแล้ว
ได้เสียตังค์ ได้เสียตังค์ไงคะวันนี้
เสียจากบาท
1,250
1,250 บาท
เจาะเลือดด้วย
เจาะเลือดแล้วก็อะไร
เจาะทั้งปลายนิ้ว แล้วก็เจาะแขนนี่เจาะเลือดดู รอบที่สองทุกอย่างเอดเอิดอะไรเลือดอะไรดีหรือไม่ดีเจาะอีกรอบที่สองรอบสุดท้าย หมอนัดอีกทีวันที่8ตอนนี้ตัวเล็กประมาณโล7 ขีด
เป็นไงเห็นหน้าไหมวันนี้
1,700เห็นว่าชัด
หมอว่างเลยบ่เห็นหน้าบ่
หมอว่าไม่ค่อยชัดเพราะว่าก็หลีเราถุงยังไงล่ะแอบแถวๆนั้นแหละแต่ว่าหัวอยู่ข้างล่างตอนนี้ ขาอยู่ข้างบน
เหรอ
ยังยืนยันเป็นเพศชายอยู่
ยังเป็นเพศชายอยู่เหรอไม่เปลี่ยนใช่ไหม
ไม่เปลี่ยน ถามหมอว่าหมอคะยังเป็นเพศชายอยู่ไหม หมอบอกว่า ถ้าหญิงเขาจะไม่มีไข่ตรงนี้นะครับหมอบอกว่า
เหรอ
โอ้หิว ก็ปกติดีทุกอย่างนะแต่ว่าหลังจากนี้
ดีอย่างแม่ล่ะน้ำหนักขึ้นไหม น้ำหนักขึ้นบ่น้ำหนัก
มันมาขึ้นโลหนึ่ง
โลนึง
ตอนนี้51
บักลาล่ะ
หลาก็ขึ้นมา4-5 ขีดนี่แหละ
อ๋อ
ขึ้นมา4 ขีด
หมอแนะนำอะไรไหม
หมอให้นับแล้วนะทีนี้หมอให้นับดิ้นแล้วนะทีนี้
บ่นับดินแล้ว
เดือนสุดท้ายจะคลอดหมอให้นับดิ้นแล้ว นี่ให้ติ๊กใส่ในหน้านี้
นี่นะครับ
เลือกนับได้2แบบ นับหลังอาหารเช้ากลางวันเย็น หรือนับแบบเป็นเต็มเวลา1วันต้องไม่ต่ำกว่า10ครั้งอ่ะ ถ้าต่ำกว่า10ครั้งคือต้องหาหมอ
เฮ้ย ทำอะไรวะ หลังตรวจพบว่า เบาหวานไม่มี ลดลงอะไรเนี่ย
อ้าวมันก็ต้องกินเพื่อความสมดุลไม่รู้หรอ
ยังอ่ะ โอ้กับปวดโปวดคนน่ะ โอ้คำบางไง กีติม กีติมเสย
อร่อย มันไม่หวานมากหรอก
ห่างกับว่าฟัง ห่างกับว่าฟัง
โดนยังกินเนาะ
ขนาดไอติมหวานเนี่ยครับแต่ยังมามันจาง <laughs> อยากกินแห้ง
ร้อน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 ข้างหน้า
อยากกินแห้งโอ๊ยบ่ได้กูน่ะ
ไม่ได้กินทุกวันสักหน่อยนี่8 เดือนก็ได้กิน